แมทโพสต์ภาพลุคสุดชิลต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับสาวแมทภีรนีย์ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวกำลังคบหาดูใจกับหนุ่มหล่อนักธุรกิจสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งทั้งคู่คบหาดูใจกันมาได้สักพักแล้วแต่ว่าจะมีวันนี้ได้ทั้งคู่ก็เจอดราม่ากันอย่างหนักหน่วงเลยล่ะค่ะแต่ทั้งคู่ก็สามารถจับมือกันข้ามผ่านมาได้และดูเหมือนว่าทั้งคู่จะแฮปปี้กับความรักในครั้งนี้เป็นอย่างมากด้วยความที่ไลฟ์สไตล์ชีวิตคล้ายๆกันชอบอะไรเหมือนๆกันก็ทำเอาความรักของทั้งคู่ราบรื่นไม่ค่อยมีปัญหากันสักเท่าไหร่มีแต่ทวีคูณความหวานขึ้นเรื่อยๆค่ะพอมักจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้บรรดาแฟนคลับและบรรดาคนโสดได้อิจฉาตาร้อนอยู่เป็นประจำแถมมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะเติมความหวานให้กันและกันตลอดล่าสุดสาวแมทได้ออกมาปล่อยภาพเซตใหม่ออกมาโกยยอดไลค์ซึ่งเผยให้เห็นว่าแมทในลุคชิลๆนุ่งกางเกงขาสั้นอวดเรียวขาคู่งามอีกทั้งเสื้อที่ใส่ก็ยังเป็นเสื้อเอวลอยเผยให้เห็นหน้าท้องขาวจั๊วะพร้อมกับระบุแคปชั่นกวนๆสไตล์สาวอารมณ์ดีว่าถ้าใครไม่ชอบโคโรนามาชอบไบโพล่าแบบเราไหมงานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยของสาวแมทกันอย่างถล่มทลายเลยทีเดียวค่ะ